สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ในช่วงแรกค่ะกับช่วง Siam Society ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซซ i ตี้สัปดาห์นี้ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่ชื่นชอบเสียงดนตรีมาฝากกันครับ กับงาน ADDA Fest on the Beach ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Triple Tree Beach Resort จังหวัดเพชรบุรี งานนี้ยกขบวนความสนุกแบบจัดเต็มมาไว้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของชายหาด และอากาศเขาลมหนาว 20 องศา ให้ทุกคนได้สัมผัสและรับชมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเที่ยงคืน อาทิ 10 ศิลปินชั้นนำกิจกรรมแฟนมิทติ้งสุด exclusive โชว์จากดีเจสาวสุดแซ่บขบวนพาเหรดศิลปิน และจุดถ่ายรูปเช็คอินฟินๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายจากแอดดา
โปรดเธอนะช่วยบอกที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ขอเสียงน้ำขอหน่อยนะ
สุดยอดเลยครับผม ทุกคนผมมาตั้งแต่เย็น
มาดู
ผมได้มาดูน้องๆศิลปิน โบกี้พันซี่พันหลายๆวงพันทำไทยพัน สัน อิงค์วรันธรเมื่อกี้นี้
อิงค์วรันธร
ก่อนเราหน่อย
ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าตอนแรกอิงค์นึกว่าจะมาไม่ทัน
ตอนแรก
เกือบจะแลก
เกือบได้แลกเวลา
แลกคิวกันแล้ว
แต่ว่าคนดูแบบน่ารักมากนะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะสุดมาก
น่ารักมาก แล้ววันนี้ดีมากเลยนะครับ อากาศวันนี้เป็นใจสุดๆ วันนี้อากาศดีมากๆ ใครไม่ได้มาเนี่ยเสียใจจริงๆเลย เสียดายแทน
พี่เคนเป็นไงบ้างครับพี่
พี่เคเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ฮะ
มันมากทั้งคนทั้งบรรยากาศอากาศนะครับ สนุกมากครับ
ได้มีโอกาสได้เดินดูรอบๆงานด้วยนะครับจัดได้ดีเลยถือว่าเป็นปีแรกที่แบบประสบความสำเร็จมากครับ
ปีถัดไปก็ต้องเป็นวงซิลอีกแน่นอนสิครับเพราะมันคลิกกันขนาดนี้
ใช่ได้ <laughs> ไม่รู้นะครับถ้าไม่ได้มาเล่นก็ต้องมาเที่ยวงานนะครับ
โอ้โห ถ้าไม่ได้มาก็น้อยใจเหมือนกันเอาจริงงานดีขนาดนี้
มาแน่นอน โอ้โห
แก่แล้วด้วย
<laughs> ออกลูกน้อยใจเลย
ยิ่งขี้น้อยใจ
งานดีมากครับก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสขอให้ได้ซิลเป็นส่วนหนึ่งของในงานอีกนะครับผม
อย่างไรก็ตามแม้งานนี้จะจบลงไปแล้ว แต่ความสนุกของ ADDA Fest on the Beach ยังไม่สิ้นสุด สามารถติดตามรายละเอียดของความสนุกครั้งถัดไปได้ที่ Facebook และ Instagram ADDA Fest on the Beach ครับ
ได้เห็นภาพกิจกรรมแล้วนะคะ โอ้โหบอกได้เลยว่าสนุกสนานน่าไปทุกๆงานเลยล่ะค่ะผู้ชมค่ะ ในช่วงต่อไปของเรานะคะ กับช่วงสยามทูเดย์ช่วงนี้จะมีเรื่องราวที่มาฝากผู้ชมกันค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.เปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงเพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้สร้างความมั่นคงให้พี่น้องเกษตรกรโดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยงปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงณบริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงสินค้าทางการเกษตรในรูปแบบศูนย์แสดงสินค้าเป็นการสร้างช่องทางการจำหน่ายเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็วพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงโดยอตก.ที่จัดขึ้นจำนวน2ครั้ง ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2567 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
เราทุ่มเทในการผลิตและก็ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็ เพิ่มคุณภาพนะครับสินค้าเกษตรเพื่อให้ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ปัญหาอย่างหนึ่งของสินค้าเกษตรบ้านเราที่เราได้ส่งเสริมให้มีการผลิตนะครับ ก็คือเรื่องของการแสวงหาสถานที่ในการจำหน่ายนะครับ แล้วก็ช่องทางทางการตลาด ซึ่งอตก.เป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มีหน้าที่เรื่องของการจัดหาตลาดนะครับ แล้วก็จัดทำตลาดในการขายสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราก็ได้เริ่มนะครับทำการปรับปรุงอาคารนะครับ เพื่อเป็นศูนย์แสดงสินค้าเกษตร คุณภาพสูงที่ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ จาก หน่วยงานต่างๆ ที่เป็นหน่วยกรมผลิตต่างๆนะครับ ในหน่วยงานพี่น้องเราในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็เป็นช่องทางนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เอาสินค้าเกษตรนะครับ ที่มีความโดดเด่นและมีความหลากหลาย เข้ามาจำหน่ายให้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ได้ส่งเสริมให้เกิดการตลาดนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สินค้าภายในอตก.เราด้วยครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถติดต่อนะครับ แล้วก็แสดงความจำนงนะครับในการที่จะเอาสินค้าเข้ามาขายในพื้นที่ของอตก.ได้เสมอเลยนะครับ โดยผ่านช่องทางที่1นะครับ ก็คือเราใช้เว็บไซต์ของอตก.เองนะครับ เข้ามาฝากข้อความมาที่เว็บไซต์ของอตก.ก็ได้นะครับ หรือว่า walk in เข้ามาติดต่อนะครับ กับเจ้าหน้าที่ของอตก.นะครับ ที่ สำนักงานองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรถนนจตุจักรแห่งถนนกำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ ใน channel ต่อมาครับ กระทรวงเกษตรกรเรามี สำนักงานสาขานะครับ ให้บริการประชาชนนะครับ เราเรียกว่าศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชนะครับ ซึ่งมีผู้แทนอยู่ในทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แล้วก็เกษตรจังหวัดนะครับ ที่ท่านอยู่ในพื้นที่นะครับ ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถติดต่อประสานงานผ่านพี่น้องเครือข่ายนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เลยครับ
ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามอัปเดตช่วงนี้จะมีกิจกรรมและงานอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตเริ่มข่าวได้ไปกันที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับบริษัทกรุงเทพเอ็กซิบิชั่นจำกัดหรือเบคพร้อมด้วยภาครัฐและภาคเอกชนจัดพิธีเปิดงานสยามสตรีทบิ๊กรีเทิร์น 2024 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 8 กับการกลับมาอีกครั้งของมหกรรมการแสดงตามท้องถนนระดับนานาชาติหวาดเสียวกว่าเดิมตื่นตาตื่นใจกว่าเดิมใหญ่มากกว่าเดิมขนทัพนักแสดงจากทั่วโลกอาทิอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีแคนาดาสเปนเยอรมันญี่ปุ่นจีนรวมถึงประเทศไทยมาสร้างความสนุกสุดหวาดเสียวให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ชมการสดๆมอบเป็นของขวัญส่งท้ายปี 2567 กับ 8 เวทีการแสดงรวมกว่า 300 โชว์ระหว่างวันที่ 20-22 ธันวาคม 2567 เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาพร้อมกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากผู้สนับสนุนมากมายเต็มพื้นที่สยามสแควร์ครับ
การจัดงานในวันนี้นะครับที่เราตั้งชื่อไว้เป็นสยามสตรีทนะครับ Big Return นะครับนะเป็นการสรรสร้างพื้นที่ของสยามสแควร์วันนี้ไม่ใช่เป็นพื้นที่แห่งการช้อปปิ้งซื้อของนะครับแต่พื้นที่ที่นำความสุขนะครับความสุขวันนี้นะครับ fun fair เกิดขึ้นนะครับระดับโลกนะครับสองท่านที่อยู่ข้างผมเนี่ยนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วเราจะมีนะครับการแสดงจากหลาย ๆ ประเทศเลยทั้งอังกฤษนะครับนะมีนะครับมหกรรมชื่อดังนะครับไฮโอสเฟียนะครับที่ท่านหาดูได้ยาก แล้วก็จากหลากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแคนาดาทางจีนโอ้หลากหลายประเทศเลยครับใน3วันนะครับ 20-22 ธันวาคมนี้ และวันนี้นะครับสยามสแควร์จะเปลี่ยนไป นี่คือพื้นที่ที่นำความสุขจากทุกมุมโลกมาอยู่ณที่นี้ก่อนคริสต์มาสนะครับ 3 วัน โซนต่างๆนะครับนะจะแยกเป็นตาม stage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับของตามกลุ่มประเทศต่างๆ เรามี 8 stage เลยนะครับ ซึ่งถ้าวันนี้ผมบอกไปจำไม่หวาดไม่ไหวแน่นะครับ ขอให้ท่านไปครบนะครับ 8 stage และแต่ละ stage นะครับจะมาจากญี่ปุ่นบ้าง มาจากจีนบ้าง มาจากอังกฤษบ้างนะครับ แล้วก็มีการนะครับนะ ต่อตัวกันถึง 25 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงเพียบเลยนะครับวันนี้และที่สำคัญมากกว่านั้น ทุกการแสดงทุกการจัดงานเรามีเยาวชนคนไทย นิสิตนักศึกษานะครับนะทั้งจุฬาและก็มหาลัยอื่นๆนะครับช่วยทำงานนี้ให้เกิดขึ้นด้วย นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการสรรสร้างความสุข ให้กับพี่น้องชาวกทม และประชาชนคนไทยครับ วันนี้นะครับการจัดความพร้อมนะครับท่านจะเห็นว่าพร้อมมากนะครับ พร้อมสถานที่พร้อมกาย พร้อมใจและที่สำคัญวันนี้นะครับ พร้อมนะครับที่จะต้อนรับทุกๆ คนให้เข้ามาสยามสแควร์และจะเห็นการแสดงระดับโลกนะครับอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพื้นที่ของสยามสแควร์และวันนี้นะครับพื้นที่เหล่านี้นะครับคืนสู่ประชาชนทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่แห่งความสุขนะไปทั้ง 8 ที่เลยนะครับ8 stage แล้วท่านจะเห็นว่าความสุขระดับโลกเกิดขึ้นที่สยามสแควร์แห่งนี้สยามสตรีท Big Return จัดมานะครับนะปีนี้นะครับเป็นครั้งที่ 8 แล้ว ห่างหายกันไปช่วงโควิดตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ด้วยความร่วมมือกับ Bax นะครับของ Workpoint และก็ที่สำคัญมีสปอนเซอร์ข้างหลังเหล่านี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ เชิญชวนทุกท่านครับ งานสยามสตรีท Big Return นะครับ จัดวันที่ 20 ถึง 22 ธันวาคมนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 8 เวที อย่าพลาดนะครับ มีแค่ 3 วันเท่านั้น และ 8 เวทีเกิดจาก 8 นะครับ ประเทศทั่วโลกนะครับ รอความสุขท่านอยู่ณที่นี้ครับ เชิญชวนทุกท่านครับ
ไปต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขผนึกกำลังสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดมหกรรม Long Life Thai Fit ฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนมีความตระหนักในการดูแลสุขภาพตนเองด้วยการออกกำลังกาย ตามนโยบายคนไทยห่างไกลไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD โดยเลือกออกกำลังกายที่มีความหลากหลายเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง สัปดาห์ละ 5 วัน วันละ 30 นาที รวม 150 นาทีต่อสัปดาห์ รวมทั้งการมีโภชนาการดี เริ่มต้นที่การนับขาบ นับขาบได้กินขาบเป็น กระทรวงสาธารณสุขเรียกว่าคนกินขาบ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีอสม.และประชาชนนับขาบเป็นแล้วจำนวนกว่า 7 ล้านคน
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยและพันธมิตรทั้งหลายก็ได้ทำกิจกรรมอันยิ่งใหญ่เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็น้อมนำพระราชกรณียกิจในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมาใช้เป็นแนวทางในการบอกให้กับพี่น้องประชาชนว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายหัวใจกล้ามเนื้อในส่วนทุกอย่าง เพราะว่าวันนี้การออกกำลังกายในส่วนของกรมอนามัยที่จัดขึ้นมานี่เป็นการออกกำลังกายในลักษณะของการเต้นเหมือนอาราบิกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ cardio หัวใจในระยะเวลา 30 นาทีเนี่ยจะใช้พลังงานไปประมาณ 170 กิโลแคลอรี่หรือถ้าเป็นอาหารที่เราใช้ในสำหรับการเรียนการสอนกันเนี่ยก็ประมาณ 2.7 คาร์บกรมอนามัยที่มีศูนย์อนามัยทั่วประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมรณรงค์จัดกิจกรรมพร้อมกันนะครับมีทั้งอสม.และก็อนามัยหรือในส่วนรพสต.นี่ก็จะพร้อมกันก็ต้องเรียนว่าปีหนึ่งมีคนเสียชีวิตเพราะ NCD เนี่ยมากกว่า 400,000 คนและมีแนวโน้มว่าที่จะติดต่อถึง 2 ล้านคนต่อปีและค่าใช้จ่ายและสูญเสียทั้งทางตรงทางอ้อมปีหนึ่ง 1.6 ล้านล้านบาทนะครับเป็นความเสียหายที่มากมายแล้วก็ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายจากงบของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็น NCD ถึง 52% นะครับ 79,000 กว่าล้านบาทนะครับเป็นตัวเลขที่สูงมากเราต้องรณรงค์ทำในเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วเราก็คิดว่า แนวทางต่างๆของกระทรวงนะครับข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมเพรียงกันอย่างมากในเรื่องของการป้องกัน NCD ครับอสม.มี1ล้านประมาณ1ล้านเกือบ1แสนเนี่ยในขณะนี้อสม.นับขาบเป็นมากกว่า1ล้านคนแล้ว และพี่น้องประชาชนจากตัวเลขสุดท้ายที่ผมดูเนี่ย9ล้านกว่าคน รวมทั้งอสม.ด้วยนี่ก็10ล้านคน เราเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยใน2ปีเนี่ยต้อง50ล้านคน ที่เข้าใจในเรื่องของการบริโภคคาร์โบไฮเดรตหรือส่วนหนึ่งของน้ำตาลเนี่ยเข้าไปเนี่ยไม่ให้เกินปริมาณขั้นต่ำนะไม่เกินปริมาณขั้นต่ำและโดยเฉพาะเราจะดูว่าคนไหนควรจะดำเนินการในเรื่องของการคุมอาหารตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่มีน้ำหนักจะเกินกับสัดส่วนปกติของผู้คนแล้วนะครับก็หมายความความสูงลบด้วย100ถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็ความสูงลบด้วย105หรือ110แล้วแต่เหมาะสมครับ
ปิดท้ายที่แพทย์หญิงอรพันธ์เมธาดิลกกุลอดีตผู้อำนวยการสำนักกฎหมายการแพทย์กรมการแพทย์ปัจจุบันเป็นหัวหน้ากลุ่มแพทย์พร้อมคณะได้เดินทางไปที่ศาลปกครองกลางเพื่อยื่นฟ้องแพทยสภาและกรรมการแพทยสภาชุดปัจจุบันรวม5รายกรณีการออกกฎหมายและแถลงข่าวในประเด็นเกี่ยวกับการใช้สเต็มเซลล์เกินอำนาจที่กฎหมายกำหนดซึ่งส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของแพทย์และวงการแพทย์ในประเทศไทยโดยรวมและทำให้ผู้ป่วยที่รักษาด้วยสเต็มเซลล์เดือดร้อนไปฟังรายละเอียดกันครับ
คราวนี้วันนี้มาเฉพาะเรื่องกฎเกณฑ์แพทยสภาที่กล่าวเรื่อง การใช้สเต็มเซลล์โดยออกกฎนะคะขึ้นมาและประกาศจำนวน3ฉบับซึ่ง เป็นการออกกฎที่ไม่ชอบด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในการประกอบอาชีพแพทย์และในเรื่องของขอบอำนาจของแพทยสภาเองก็มีผู้เดือดร้อนคือคุณหมอเนี่ยเดือดร้อนจากเกณฑ์จากกฎว่าไม่สามารถจะรักษาผู้ป่วยได้โดยเฉพาะว่ามีการแถลงข่าวในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ระบุว่านะคะแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยโดยการใช้ยาชีววัตถุขอย้ำนะคะยาชีววัตถุที่เรียกว่าสเต็มเซลล์นั้น เป็นผู้ที่เข้าข่ายหลอกลวงโลกแพทย์ที่รักษาด้วยสเต็มเซลล์เขาก็รักษาด้วยดุลพินิจของเขาตามจริยธรรมตามองค์ความรู้และตามที่เขาติดตามวิชาการมา มันคำว่าลวงโลกว่าเราเป็นแพทย์ไทยลวงโลกแล้วยังบอกอีกนะคะว่าติดอันดับ watch list ในเรื่องสเต็มเซลล์อันดับแรกๆอะค่ะของการหลอกลวงโลก พี่เห็นว่ากรรมการแพทยสภาท่านที่กล่าวนั้นนะคะกระทำโดยที่ไม่ชอบนะคะในเรื่องของการให้ข้อเท็จจริงและก็ทำให้แพทย์ต้องเสียชื่อเสียงเป็นการ เหมือนใส่ร้ายพวกแพทย์เราด้วยกันและขณะเดียวกันทำให้แพทย์ไม่กล้าที่จะรักษาผู้ป่วยด้วยสเต็มเซลล์และผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเดือดร้อนบางคนรักษามาตั้ง10 ปี 15 ปีตามที่ท่านติดตามข่าวดูนะฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยไม่ควรเป็นแพทยสภามีหน้าที่แต่ออกทะเบียนถ้าใครทำผิดก็เพิกถอนซะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการออกที่เกินมันเลยทำให้การที่จะรักษาโรคต่างๆเนี่ยถูกจำกัดด้วยแพทยสภานะคะต่อไปนะคะปี 2566 ก็ออกข้อบังคับแพทยสภาขึ้นมาอีก อ้างอำนาจในมาตรา 21 นะคะ แล้วก็บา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 ซึ่งไปตรวจดูในอำนาจตามพระราชบัญญัติไม่มีอำนาจตามนั้น อำนาจมีแต่หน้าที่ควบคุมตัวแพทย์ไม่มีหน้าที่ควบคุมตัวการรักษานะคะ ก็ออกมาอีกเกี่ยวข้องกับการใช้สเต็มเซลล์ที่มาจากเม็ดโลหิตนะเป็นอันว่า 3 อันนี้เราขอศาลเพิกถอนสิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นการเพิกถอนกฎ กฎก็หมายถึงสิ่งที่มีผลต่อทุกๆคนเช่นมีผลต่อแพทย์ทุกคนกระทบไปถึงคนไข้เราฟ้องเพิกถอนกฎตามมาตรา 9 และเราฟ้องการกระทำของคุณหมอสองท่านนั้นซึ่งออกมาแถลงและมาแถลงในนามของแพทยสภาทั้งที่ตนเองเนี่ยไม่มีอำนาจจะแถลงแล้วก็รู้ว่าไม่อยู่ในขอบอำนาจแล้วมาแถลงให้เกี่ยวข้องกับว่าทำนองว่าหลอกลวงทำนองว่าเถื่อนทำนองว่าถ้ารักษาโรคอื่นที่ไม่ใช่โรคเลือดและโรคดวงตาก็ต้องถือว่าผิดจริยธรรม ซึ่งโดยทั้งสองคนเนี่ยรู้ดีอยู่นะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นความก้าวหน้าเป็นประโยชน์ในวงการแพทย์และเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยควรจะต้องมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องขึ้นมานะคะเช่นแพทย์ผู้รักษาที่มีประสบการณ์รักษามา15 ปี อาจารย์ในมหาลัยมาทำการหารือแล้วก็ก่อนจะออกกฎ การออกกฎโดยหลบซ่อนอันนี้ทำให้เราไม่รู้มากันก่อนฉะนั้นเนี่ยเราจึงฟ้องเพิกถอนช้ากว่ากำหนดบอกต้องฟ้องภายใน90 วันที่มีผลแต่ตอนนี้มันเกิน90 วันกันมาแล้วเราจึงขออนุญาตศาลว่าเป็นคดีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแม้จะเกินเวลาแล้วก็ขอให้ท่านรับด้วยนะคะขอให้ท่านรับไว้พิจารณาด้วยแต่บางอันยังอยู่ในเวลานะคะยังอยู่ในเวลาเช่นการกระทำแถลงวันที่31เราขอให้ศาลสั่งให้หมอสองคนนั้นถอนการประกาศเหล่านั้นออกและให้สื่อต้องลบทั้งหมดเสมือนหนึ่งไม่เคยพูดเพราะทำให้เกิดการเสียหายต่อความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องสเต็มเซลล์การรักษาและประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้รับค่ะเนี่ยเราฟ้อง2ข้อเพิกถอน3กฎ และอันที่2ก็คือเพิกถอนการกระทำ
สำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสยามโซไซตี้เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง 8 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ